สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับวันนี้ศาสนจักรก็พูดถึงนักบุญเฮดวิชนะครับก็มีประวัติสั้นๆของท่านดังนี้บอกว่าท่านก็เป็น Duchess แห่งเซเลเซีย เป็นมารดาของบุตรเจ็ดคนและท่านได้บรรลุถึงความศักดิ์สิทธิ์ในการทำภารกิจปกครองบ้านเมือง ในการเอาใจใส่การบ้านการเรือนและในที่สุดเมื่อได้เป็นแม่ม่ายและได้รับการทดลองอย่างมากท่านก็ได้เข้าอารามคณะบวชคณะซิสเตอร์เซียนที่เมืองเทรบนิตในประเทศโปแลนด์ ซึ่งเธอเองได้เป็น ผู้ก่อตั้งขึ้นจากตัวอย่างของเธอก็เป็นเครื่องเตือนให้สอนว่าสภาพแวดล้อมต่างๆของชีวิตก็มีพระพรการสถิตอยู่ของพระเจ้าทั้งนั้น สำหรับจะจะจะช่วยทำเรานำเราไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดการระลึกถึงนักบุญผู้เป็นมารดาผู้นี้ได้อบเลี้ยงอบรมเลี้ยงดูลูกๆให้มีความรักความอบอ้อมอารีตามภาษาคริสตชน ก็ได้ให้ข้อคิดมากมายกับเรานะครับวันนี้เราก็จะมาดูสิ่งที่ ท่านได้เขียนไว้นะครับจากชีวประวัติของท่านในหัวข้อก็บอกว่า เธอมุ่งแสวงหาพระเป็นเจ้าเสมอ เฮดริกทราบดีว่าศิลาทรงชีวิตที่ต้องถูกวางลงในการก่อสร้างกรุงเยรูซาเล็มแห่งอาณาจักรสวรรค์นั้นต้องถูกขัดเกลาให้เรียบด้วยการถูก ซัดไปมาและแรงกดดันในโลกและความทุกข์ยากเป็นสิ่งจำเป็นก่อนที่เธอจะสามารถข้ามผ่านเข้าสู่สิริรุ่งโรจน์แห่งบ้านเกิดแห่งสวรรค์นี้ เธอจึงเปิดตัวเองอย่างเต็มที่ต่อกระแสน้ำแห่งความทุกข์ทรมานและทำให้ร่างกายของเธออ่อนแอลงเรื่อยๆ ไปด้วยการชำระให้บริสุทธิ์อย่างเข้มงวดเนื่องจากด้วยการจำศีลอดอาหารและอดเนื้อทุกๆวันเธอจึงซูบผอมลงมากจนหลายคนรู้สึกประหลาดใจว่าสตรีที่อ่อนแอและบอบบางสามารถรับความทรมานเหล่านี้ได้อย่างไรเธอทำให้ตัวเธอเองต้องเจ็บปวดด้วยการทรมานกายใช้โทษบาปอย่างต่อเนื่อง แต่เธอก็ กระทำดังนั้นด้วยการไตร่ตรองอย่างสุขุมรอบคอบยิ่งเธอตื่นเฝ้าอย่างเอาใจใส่มากขึ้นเธอก็ยิ่งก้าวหน้าในความเข้มแข็งของจิต และในพระอันสถานและไฟแห่งความศรัทธาภักดีต่อความรักพระเบญเจ้าก็ลุกร้อนภายในเธอมากยิ่งขึ้นบ่อยครั้งเธอก็รู้สึกราวกับว่าถูกยกขึ้นด้วยความปรารถนาร้อนรนและถูกผลักดันให้มุ่งหน้าไปหาพระเจ้า จนว่าเธอจะไม่คิดถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเธอเองอีกต่อไป ครับนี่เป็นย่อๆของ ประวัติของท่านนะครับท่านก็ มีชีวิตอย่างนี้นะครับแล้วก็บอกแล้วว่า ท่านก็ได้เป็นผู้ปกครองด้วยปกครองบ้านเมืองด้วยนะครับภารกิจปกครองบ้านเมืองมี ลูกมีบุตรเจ็ดคนนะแล้วก็ หลังจากที่บุตร หลังจากที่ สวามีก็สิ้นพระชนม์ไปแล้วท่านก็ ศรัทธาแล้วก็ได้เป็นนักบวชมีชีวิตอยู่ใน ศตวรรษที่ สิบสอง ถึงต้นศตวรรษที่สิบสาม ปลายศตวรรษสิบสองถึงต้นศตวรรษสิบสามนะครับก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม พี่น้องในชีวิตการเป็นคริสตชนของเราเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่า จะต้อง เป็นผู้ที่เกิดมาแล้วก็ เป็นนักบวชเป็นอะไรที่เคร่งครัดอะไรเท่านั้นแต่ว่าการเป็นคริสตชนและทำหน้าที่ด้วยความเชื่อด้วยความรักในพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริงเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตนั้นก้าวหน้าและสนิทสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าได้นะครับ ในประวัติของท่านนักบุญเฮดริกนี้ก็ เป็นประวัติที่น่าสนใจนะครับเป็นแบบอย่าง กับทุกๆคนได้ กับมารดาที่ทำหน้าที่มารดาอย่างดีดูแลบุตรถึงเจ็ดคนนะครับและก็ได้มีความเชื่อความศรัทธาในพระเป็นเจ้าและความศรัทธาของเธอนั้นก็ทำให้เธอแสวงหาพระเป็นเจ้าเสมอๆมีใจกว้างขวาง ดูแลเพื่อนพี่น้อง ดูแลคนยากคนจนอะไรต่างๆนะนี่ก็สิ่งที่เกิดขึ้น ทั่วๆไปใน คำสอนของพระเยซูเจ้าและ นักบุญทั้งหลายผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็กระทำอย่างนี้ก็คือกระทำตามคำสอนที่พระเยซูเจ้าบอกให้สนใจเอาใจใส่ดูแลคนที่ตกทุกข์ได้ยากให้รู้จักรักผู้อื่นเหมือนรักตนเองรักผู้อื่นเหมือนที่พระเจ้าทรงรักเรา นะเพราะนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญท่านก็ให้เวลา กับเด็กกำพร้าคนพิการโรคเรื้อนและอื่นแล้วก็ดูแลช่วยเหลือเขา สุดความสามารถของเธอนี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นและท่านก็ได้ทำอย่างดีในหน้าที่นี้นะครับจนในที่สุดแล้วท่านก็ได้เป็นนักบุญได้ รับ พระพรจากพระเป็นเจ้าให้เป็นนักบุญในพระศาสนจักรแล้วก็ทำ หน้าที่เป็นนักบุญอย่างดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้บิดามารดา ก็ เป็นคนแรกแบบอย่างของท่าน ที่เราจะอบรมสั่งสอนลูกๆของเราให้มีความเชื่อในศาสนา และก็ให้สภาพแวดล้อมที่อยู่รอบข้างเราเนี่ย ก็สามารถจะส่งเสริมให้เราไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์คือความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และก็การภาวนาประจำวันการคิดถึงพระเป็นเจ้าอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะเสริมสร้างชีวิตของการเป็นคริสตชนที่แท้จริงและเป็นผู้ที่จะนำมาซึ่งความรักและสันติสุขในสังคมจะเป็น ประกาศกจะเป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงองค์พระเยซูเจ้าเสมอ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอไปเทอญ